โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับ หลังจากที่ทีมงานของผมนะครับได้ทำการติดตั้งนะฮะเจ้าแผ่น Damp นะครับไม่ว่าจะเป็นบริเวณแผงประตูก็ดีกับพื้นรถภายในก็ดีนะครับก็ได้รับการตอบรับนะฮะจากเพื่อนสมาชิกเป็นจำนวนมากเกี่ยวกับการ Damp ที่ได้มาตรฐานจากทีมงานโอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับอย่างเช่นวันนี้นะครับผมขอต้อนรับเพื่อนสมาชิกนะครับได้นำรถนะฮะตัว เอ็ม จี ตัว เอช เอส Plug Hybrid นะฮะตัวนี้นะครับ ได้ทางทีมงานโอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับทำการติดตั้งนะครับแผ่น Damp นะครับ Damp ด้านนอกและด้านในบริเวณแผงประตูนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับผมจะพาท่านผู้ชมมาดูวิธีการ Damp ที่ได้มาตรฐานจากทีมงานโอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับเรา Damp ยังไงฮะถึงได้รับการตอบรับนะครับจากเพื่อนสมาชิกเป็นจำนวนมากนะครับเดี๋ยวตามไปชมด้านในเลยนะครับผมจะพาท่านผู้ชมมาดูนะฮะวิธีการถอดแผงประตูนะครับให้รถ เอ็ม จี นะครับเจ้าตัว เอช เอส นะครับ Plug-in Hybrid ตัวนี้นะครับการถอดยังไงฮะให้ถูกที่ให้ถูกทางนะครับผมตรงนี้นะครับเราต้องระมัดระวังให้มากที่สุดนะครับเพื่อเกิดริ้วรอยต่างๆนะครับบริเวณขอบประตูนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านข้างนะครับหรือด้านหน้าก็ดีนะครับวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนสมาชิกมาดูนะครับนี่ฮะ มีทีมงานโอเวอร์ฮอร์นซาวด์ด้วยเพื่อครับนี่นะครับทีมช่างของผมนะครับกำลังทำการถอดแผงประตู นะครับ ต้องใช้เครื่องไม้เครื่องมือนะครับไม่ว่าจะเป็นไขควงก็ดี นะครับทุกอย่างนะครับเราต้องระมัดระวังนะครับการเกิดรอย นะครับ ผมบอกเพื่อนสมาชิกเลยว่าตรงนี้ต้องขอให้ผู้ชำนาญในการถอดประตูนิดนึงนะครับ ขั้นตอนต่อไปถ้ากำลังจะดึงแผงประตูออกนะครับผมกำลังตรวจสอบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรูเป็กก็ดีเห็นไหมครับตรงนี้ นะ ครับการยกแผงประตูนะฮะ กำลังถอดสายนะครับบริเวณนะฮะตรงนี้ที่ที่บริเวณเปิดประตูนะครับ ตรงนี้ต้องระมัดระวังให้มากที่สุดนะครับในการถอดแผงประตูฮะ ตรงนี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เพื่อนสมาชิกครับเนื่องจากนะฮะลูกค้าท่านนี้นะครับได้นำรถนะฮะตัว เอ็ม จี ตัว เอช เอส Plug Hybrid ตัวนี้นะครับได้ทางทีมงาน OverhronSound และคือครับทำการ Damp นะครับบริเวณด้านในและด้านนอกนะครับถามว่าตรงนี้นะครับที่ Damp ตรงนี้เพื่อลดค่า reflection นะฮะ เพื่อนสมาชิกผมให้เพื่อนสมาชิกดูตรงนี้นะครับทางทีมงานของผมนะครับจะ Damp บริเวณด้านในนะฮะตรงนี้จะเป็นโครงสร้างของด้านนอกนะครับนะฮะ นะผมออกให้ดูนี่ครับ เห็นไหมครับตรงนี้นะครับ เป็นฟองน้ำบางๆนะคะนี่นะพื้นที่นะครับ Damp ด้านในด้านนี้นะฮะ เห็นไหมฮะบริเวณข้างในแล้วก็ส่วนด้านนอกเพื่อลดค่า reflection ตรงนี้นะครับในการอัปเกรดระบบนะครับเครื่องเสียงด้วยนะฮะถ้าเราเปรียบเทียบดีๆนะครับเพื่อนสมาชิกครับเหมือนเรามีตู้ลำโพงดีๆสี่ตู้นะครับการที่เราได้ลำโพงนะเสียงที่ออกต้องการจากที่ดอกออกตรงนี้ให้เป็นธรรมชาติมากที่สุดนะฮะเราจะลดค่า reflection ในการสะท้อนตามพื้นที่ต่างๆนะครับเดี๋ยวช่วงหน้านะครับผมจะพาท่านผู้ชมมาดูเทคนิคในการ Damp ที่ได้มาตรฐานจากทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์และเพื่อครับเดี๋ยวตามมาชมนะครับเพื่อนสมาชิกครับ หลังจากที่ทีมงานของผมนะฮะได้ทำการ damp นะฮะให้กับรถหลายๆรุ่นหลายๆค่ายนะครับไม่ว่าจะเป็น damp ที่บริเวณแผงประตูก็ดีนะครับหรือว่า damp บริเวณพื้นรถด้านในนะฮะก็ดีแล้วก็รับการตอบรับนะฮะจากเพื่อนสมาชิกเป็นจำนวนนะฮะเกี่ยวกับการ damp ที่ได้มาตรฐานจากทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ และเพื่อนนะครับ วันนี้นะครับผมได้ทำการ damp บริเวณแผงประตูนะครับสี่ประตูให้กับรถตัว เอ็ม จี ตัว เอช เอส นะฮะ Plug Hybrid ตัวนี้นะครับที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ด้านหน้านะครับทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ และเพื่อนครับได้ทำการ damp นะครับบริเวณแผงประตูด้านในนะครับได้เลือกแผ่น damp ของยี่ห้อแคลิเบต นะฮะทำการ damp นะฮะยี่ห้อนี้ฮะทนความร้อนได้สูง น้ำหนักเบานะครับและยืดหยุ่นตัวได้ดี นะครับทำการ damp เข้าไป และท่านผู้ชมเห็นตรงนี้นะครับที่ขึ้นลายตามโครงสร้างหรือว่า body ต่างๆนะด้านในนะครับแสดงว่าเจ้าแผ่น damp กับโครงสร้างยึดเกาะกันได้ดีนะครับและทางทีมงานของผมนะครับได้ทำการสร้าง enforcement นะครับบริเวณทั่วแผ่นเพื่อให้เจ้าแผ่น damp นะฮะกับโครงสร้างยึดเกาะกันได้ดีอีกมากขึ้นนะครับตรงนี้นะฮะก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับผมจะพาท่านผู้ชมมาดูทางทีมงาน OverhronSound เพื่อทำการ damp บริเวณแผงประตูนะฮะด้านนอกนะครับเดี๋ยวตามมาชมนะครับหลังจากที่ทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับได้ทำการติดตั้งนะฮะเจ้าแผ่น damp บริเวณแผงประตูนะครับผมด้านในนะครับให้รถตัว เอ็ม จี ตัว เอช เอส Plug Hybrid ตัวนี้นะครับ ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยแล้วครับและขั้นตอนต่อไปนะฮะผมจะพาเพื่อนสมาชิกมาดูนะครับการ damp บริเวณนะฮะด้านนอกแผงประตูนะครับตรงนี้นะครับทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับได้เลือกแผ่น damp นะครับของยี่ห้อ Calibrate นะครับตรงนี้นะครับมีน้ำหนักเบานะครับทนภูมิอากาศบ้านเราได้ดี นะครับเห็นไหมครับ ทำการ damp นะฮะ และทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์ครับได้ทำการนะฮะตรงนี้นะครับได้ทำการสร้าง enforcement นะครับทั่วแผ่นนะครับ เพื่อให้เจ้าแผ่น damp ตัวนี้กับโครงสร้างยึดเกาะกันได้ดีไม่มีโพรงอากาศนะฮะในการซับเสียงฮะ เห็นไหมครับซับเสียงได้ดีเยี่ยมเพื่อลดค่า rejection นะครับผมและส่วนนะฮะเจ้าลำโพงเห็นนะลำโพง MidRange ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นชุดเดิมนะคะที่ทางเลือกติดมาให้เป็นลำโพง Bose นะครับ เราติดตั้งเจ้าแผ่น damp ตัวนี้นะครับเพื่อให้เจ้าลำโพงตัวนี้นะครับให้มีประสิทธิภาพในการทำงานมากขึ้น นะครับก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับผมจะพาเพื่อนสมาชิกนะครับมาทดสอบมิติเรื่องเสียงด้านในกันเลยนะครับตามมาฟังเลยนะครับ หลังจากที่ทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับได้ทำการติดตั้งนะฮะเจ้าแผ่น damp นะครับเราติดตั้งบริเวณแผงประตูนะครับสี่ประตูให้กับรถตัว เอ็ม จี นะฮะตัว HS Plug-in Hybrid นะฮะตัวนี้นะครับทางทีมงาน OverhronSound ได้เพิ่งได้ทำการใช้แผ่น Damp นะครับ Damp ด้านในและด้านนอกนะครับก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวช่วงต่อไปนะครับผมจะพาเพื่อนสมาชิกนะครับมาทดสอบมิติและเสียงนะครับกับเจ้าลำโพง MidRange นะฮะที่ได้ mid bass ที่แน่นๆนุ่มๆนะฮะลองสังเกตและฟังดีๆนะครับตามมาฟังเลยนะครับเดี๋ยวเรามาทดสอบมิติและเสียงนะครับแล้วคอยสังเกตดีๆนะครับเจ้าลำโพง MidRange นะตัวนี้นะเป็นการทำงาน mid bass นะครับค่อนข้างแน่นทีเดียวนะครับตามมาฟังพร้อมผมเลยนะครับ
Maybe I annoy you with my choices. Well, you annoy me sometimes too with your voice. But that ain't enough for me to move out and move on. I'm just gonna love you like the woman I love. We don't have to hurry. You can take as long as you want. I'm holding steady, and my heart's at home. With my hand behind you, I will.
หลังจากที่ทุกๆท่านนะฮะได้ฟังพร้อมผมใช่ไหมครับ เห็นไหมครับว่าเจ้าลำโพง MidRange นะครับนะฮะเสียง mid bass ของเขานะครับแน่นๆนุ่มๆโอ้โหออกมานะครับนะฮะเนื่องจากนะครับทางทีมงานของผมนะทำการ damp นะครับบริเวณแผงประตูนะครับไม่ว่าจะเป็น damp ด้านในและด้านนอกนะครับเพื่อลดค่า rejection นะครับการทำงานของเขานะเต็มที่นะครับเป็นธรรมชาติทีเดียวนะครับนะฮะคุณสมบัตินะครับเห็นไหมครับการออกของหน้าดอกตรงนี้นะครับกว้างเลยทีเดียวนะครับเราไม่ต้องการเสียงที่จะท้อนจากแผงช่องโหว่บริเวณแผงประตูตรงนี้นะครับเราจะแบนออกไปตรงนี้นะครับก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพื่อนสมาชิกนะฮะท่านท่านใดนะฮะสนใจงานติดตั้งดีๆนะครับเหมือนเจ้าของรถ เอ็ม จี นะครับเจ้าตัว เอช เอส นะครับ Plug-in Hybrid ตัวนี้นะครับอย่าลืมนะครับมาที่ร้าน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับท่านจะไม่ผิดหวังครับกับการติดตั้งนะครับเจ้าตัวแผ่น Damp ก็ดีนะครับหรือว่าเป็นระบบเครื่องเสียงก็ดีที่ได้มาตรฐานจากทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ช่วงนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะฮะสวัสดีครับ